ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตหัวหน้าวงแพรวพราว เมื่อกี้ผมลงพูดไป อาหารที่อยู่ฝั่งเนี้ย ก็ จะเป็นของเราทั้งนั้นนะครับแล้วก็รู้สึกจะอยู่ตรงนู้นเหลือเยอะถ้าขากลับ ถ้ามันหิวก็แวะไปดูหน่อยเสียดาย ลองผิดลองถูกทุกอย่างไม่รู้อันไหนจะผิดจะถูกถ้าไม่ถูกต้องยังไงถ้าไม่เหมาะสมยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆแล้ว หลายคณะที่มาเล่นตรงนี้
ค่ะ
ก็น่าจะจบอยู่ที่แพรวพราวนี่แหละครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> หลายคนที่ถามลุงทำไมจ้างจ้างแพรวพราว ทำไมไม่จ้างผู้ใหญ่เอาก็ผมก็มีส่วนร่วมที่ให้เขาอยู่ด้วยกันนาน
<laughs>
<laughs> เอาขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ป๋า ฮะ อะไรก่อน <laughs> ก็เราชัดเจนเนาะเออเมื่อนี้เจ้าภาพห้องเพิ่นเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะเสียงปรบมืออีกครั้งเองเจ้าภาพห้องค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยกับทางทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมทั้งพี่น้องทางไลฟ์สดมื้อนี้รับชมฟรีทั่วโลกนะครับผมถ่ายทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังพี่น้องครับยูนาฮานครับรูปนี้จะโพสต์ไปที่
ขอบคุณค่ะ
Facebook พี พี Music Official เพจใหญ่ของทางทีมงานแพรวพราวแสงทองของเราถือว่าเป็นเกียรติกับทางคณะเจ้าภาพชูมือขึ้นสูงๆเลยนะครับ ขอเสียงพี่น้องคนหักแพรวพราวแสงทองในจ้า ขอเสียงคนหักท่านสมบัตินะจ้า ขอเสียงคนหักกำนันอูแน่ หักแพงกันเด้อพี่น้องเด้อคนบ้านเฮาคนบ้านเดียวกันครับ
ขอบคุณค่ะ
โดยความรักความเมตตาครับในครั้งนี้กับขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ป้าดผู้รันผู้ใหญ่เฮาเสียงปรบมืออีกเท่านึงแม่พี่น้องคนแจกผู้ละร้อยบัดเนี่ย ถ่ายแล้ว ค่ะ เอาอีกไหมคะพี่อู้ถ่ายอีกไหมคะเอาพี่ติ๋มโอ้ยตายละ
อาจารย์นักดนตรี
ไปกันลงหน้าลงหลังจักพี่อูจักพี่ติ๋มเอากล้องไหนมาถ่ายให้เอี้ยคอยแม่ อ่ะถ่ายให้พี่ติ๋มด้วยนะคะ นี่แหละ เอื่อยใหญ่
พี่ติ๋มของเรานี่คือไปติดต่อตั้งแต่ตลาดตองอูอยู่ทางลพบุรีของเรา
ตาม
นะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วติดต่องานไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ ตามไปว่าจ้าง ไปว่าจ้างอยู่ที่ตองอูที่ลพบุรีเพิ่นเขาไปหาแพ้วพ้าวว่าอีหลาเอ้ยเอ้ยสิหางานให้โตให้โตไปรับสระบุรีให้พี่น้องเบิ้งให้ได้ว่าสั่นเพราะว่าพี่น้องสระบุรีแฟนคลับทาหลายและวันนี้พี่ติ๋มของเราก็ได้จัดงานในวันนี้ได้สำเร็จเสียงปรบมือให้พี่ติ๋มอีกสักครั้งค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณความหักความแพงความเมตตาสงสารที่พี่น้องมอบให้นะคะขอบคุณมาได้นำใจกำลังใจจากพี่จากน้องบ่เสียเวลาหลายเออเพราะว่าเมื่อนี้กำหนดการเท่าหลายเพราะฉะนั้น